สวัสดีครับวันนี้น้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะครับจะมาเฉลยข้อสอบ ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษานะครับเป็นสอบเข้าม สี่ นะอ่าโดยที่ข้อนี้นะครับ อ่าพี่เขียนก่อนนะว่าเป็นเตรียมอุดมนะครับเตรียมอุดมศึกษานะครับปี หกสิบเจ็ดนะอืม อ่าข้อนี้เนี่ยเขาให้ A เนี่ยเป็นมุมอยู่ระหว่างศูนย์กับเก้าสิบนะครับโดยที่ sin A บวกกับ cos A เท่ากับสี่ส่วนสาม ถ้าหนึ่งบวก tan กำลัง สอง A cos A เท่ากับ A ส่วน B เนาะ โดยที่ A และ B เป็นจำนวนเต็มและหอละมอของ A และ B เท่ากับหนึ่งนะครับเท่ากับหนึ่งนะ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องนะครับ อ่าข้อนี้มีหลายความหมายนะ อันแรกนะครับคือหอละมอของ A และ B เท่ากับหนึ่งคำนี้หมายถึง คำนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า เป็น เป็น เศษส่วน เป็นเศษส่วน อย่างต่ำนั่นเองนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองที่ไม่มีตัวไหนมาสามารถมาตัดได้แล้วนะครับ แล้วก็อ่าเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เราจะเห็นได้ว่า sin A บวก cos A เท่ากับสี่ส่วนสามถูกไหม ซึ่งเรากำลังสองเลยนะครับก็คือจะกลายเป็น sin กำลัง สอง A เนาะ บวกสอง sin A cos A นะครับ และบวกด้วย cos กำลัง สอง A แบบนี้ เท่ากับสิบหกส่วนเก้าเนาะ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าอันนี้เป็นพื้นฐานที่เรา คนที่ไปสอบทุกคนต้องรู้นะ sin กำลัง สอง A บวก cos กำลัง สอง A อันนี้พื้นฐานเลยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองเนาะ จะได้ว่าสอง sin A สอง sin A cos A เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ สิบหกส่วนเก้าลบกับหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนเก้านั่นเองนะครับงั้นก็สอง sin A cos A เนาะ จริงๆแล้วถ้าน้องคนไหนที่เรียนล่วงหน้าเรียนม.ปลายล่วงหน้านะครับสอง sin A cos A เนี่ย มันคือ sin สอง A นะครับอ่าไว้เรียนตอนม.ปลายเนาะแต่ว่าอันนี้เราไม่รู้ถูกไหมไม่เป็นไร จะได้ว่า sin A cos A เนี่ย มีค่าเท่ากับเจ็ดส่วน สิบแปดนั่นเองนะครับอันนี้เนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเราจบ สมการที่หนึ่งไปแล้วนะครับอ่า พี่ขออนุญาตลบเนาะ แต่ว่าเขามีอีกสมการหนึ่งเนาะ อีกสมการหนึ่งก็คือ หนึ่งบวก tan กำลังสอง A คูณ cos A นะครับ เท่ากับ A ส่วน B ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มีนิยามอยู่นะ ตัวนี้เนี่ย มันคือ sec กำลังสองลบกับ tan กำลังสองเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นถ้าข้ามไปกลายเป็น sec กำลังสองจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวก tan กำลังสองนั่นเองนะครับเนาะดังนั้นเราก็จะได้ว่า sec กำลังสองคูณกับ cot a เท่ากับเท่าไหร่เนาะอ่าเดี๋ยวพี่เลื่อนตัวตัวด้านล่างนี้ลงมาก่อนนะครับอ่าจะได้ว่า sec sec เนี่ยก็คือหนึ่งส่วน cos กำลังสองถูกไหมคูณกับ cos a ส่วนด้วย sin a แบบนี้ แบบนี้ถูกไหมครับอ่าอันนี้ตัดกันก็กลายเป็นหนึ่งส่วน sin cos นั่นเองนะครับ sin a cos a ดังนั้นมันจะมีค่าเท่ากับอะไร มันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดส่วนสิบแปดนั่นเองนะครับ เอาสิบแปดขึ้นไป ดังนั้นจะมีค่าเท่ากับสิบแปดส่วนเจ็ดเท่ากับ a ส่วน b เนาะ ซึ่ง a กับ b เนี่ยหาตัวที่ตัดทั้งสองตัวเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนอกจากหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยข้อกอไก่เนี่ยเขาบอกว่า a คือเจ็ด b คือสิบแปด ดังนั้นข้อ a ผิดนะครับเนาะ ส่วนข้อขอไข่ ข้อขอไข่นะครับ เขาถามว่า sin กำลังสอง a ลบ sin a cos a บวก cos กำลังสอง a เนาะ อ่า อันนี้เนี่ยมันคืออะไร มันคือหนึ่งลบกับ sin a cos a นั่นแหละเนาะ sin a cos a เมื่อกี้ถ้าเราจำได้มันคือหนึ่งลบกับเจ็ดส่วนสิบแปดนั่นเอง มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนั่นเอง เป็นคำตอบนะครับ อ่าโอเคสำหรับข้อนี้ก็จะประมาณนี้ ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับ และน้องคนไหนที่สนใจเรียนทั้งสอบเข้ามหาลัย สอบเข้าม สี่ หรือว่าเพิ่มเกรดที่โรงเรียน สามารถทักพี่ได้ที่ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้เจอกันข้อถัดไปครับ